แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ ศบค ชี้แจงความล่าช้าของการฉีดวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพว่าเมื่อวานนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้หารือร่วมกับอธิบดีกรมควบคุมโรคและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วและแถลงร่วมกันเพื่อย้ำว่าวัคซีนขณะนี้มีอยู่จำกัดจึงอาจต้องกระทบกับแผนการฉีดแต่จะมีการบูรณาการเพื่อให้ประชาชนร้อยละเจ็ดสิบหรือประมาณ ห้าสิบ ล้านคนได้รับวัคซีนภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยยืนยันประชาชนในกรุงเทพที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส เลื่อนการฉีดไม่ต้องไปต่อท้ายแต่จะได้รับการฉีดทันทีเมื่อวัคซีนมาถึง
ในช่วงนี้เนี่ยวัคซีนมีปริมาณจำกัด การจัดสรรบางทีเนี่ยก็เลยทำให้มีความขัดข้องนะคะ ไม่ได้เป็นไปตามแผน แต่อย่างไรก็ตามท่านเลขาสมชก็ย้ำค่ะว่าจะบูรณาการทุกๆภาคส่วน เพื่อให้การกระจายวัคซีนไปถึงพี่น้องประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด นั่นก็คือ ห้าสิบ ล้านคน ให้ได้รับการฉีดวัคซีนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โดยปัญหาดังกล่าวทางกระทรวงสาธารณสุขได้ประชุมเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมและถูกเลื่อนการฉีดดังนั้นขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลทั้งทางกรุงเทพมหานครและกระทรวงสาธารณสุขซึ่งขณะนี้กำลังเร่งแก้ไขข้อขัดข้องเพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีนโดยเร็วศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน